ไม่ให้ก็โดนลุมนะเอา
เอาไม่ให้โดนลุมแล้ว
ไม่ให้ก็โดนลุมออกมาได้แล้ว
อย่าขึ้นนะ อย่าขึ้นนะ ไม่พูดเยอะอะแขก
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยมือเลย ปล่อยมือเลย
เดี๋ยวเคยเห็นหมูตัวอ้วนขนาดนี้หรือเปล่า
นะ กินเลย เยี่ยมไหม
ดูยังไงว่า
ให้มันดีๆหน่อย อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ ถ้าได้กินอีกบ่อยๆก็จะอร่อยมากเลยครับ
มากอ้วกเลย
นี่ตัวนี้ไหม อุ้ย เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เป็นทริปให้อาหารสัตว์อีกแล้วนะจ๊ะ เปลี่ยนจากปลามาเป็นลานะจ๊ะ มาแล้วสาธิต
น้องโยถอยออกมาน้องกลัว
ว้าว กินทั้งวันเลย ตกใจหมดเลย
ครับครับครับแม่ขอโทษแม่ขอโทษ
ไก่อาหารอยู่ไก่อาหารอยู่
นะเอาไป
<laughs>
แ
ได้
แกะยังไม่เสร็จเลย
เอาให้ตัวใหญ่มั่งดิตัวใหญ่อยากกินมากๆแล้ว
ให้ใหญ่
มากันใหญ่แล้วโยโดนลุ ให้ตัวไหนดี ยื่นใส่ปากมันดิมันจะหัวติดไอ้นั่นตายแล้ว อุ้ยอุ้ย สักพักจะกินโยแล้วเนี่ย แกล้งมันอีกแล้ว
ขอแล้วมาขอแล้ว
อยู่ที่ตูดน้องโยน่ะนานมาแล้ว
ยื่นใส่ปากเขาเลยเขาไม่กัดหรอก
ถอยอีกนิดจะเหยียบตัวอีกตัวแล้วเนี่ย
ยื่นลงไปใส่ปากเขา
มันจะให้ตัวในโอ่ง
ให้ก็โดนลุมนะเอา
เอาไม่ให้โดนลุมแล้ว
ถ้าไม่ให้ก็โดนลุมออกมาแล้วนะ
อย่าขึ้นนะอย่าขึ้นนะ ไปพูดเยอะแค่
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยมือเลย ปล่อยมือเลย
ไป
เด็ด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 
มันจะให้ตัวในโอ่ง
ยังไง
ดูข้างหลังข้างหลัง
ให้ด้วยให้ทุกตัวครับ
โอ้ ไปดูมันนั่งเดี๋ยวนั่ง อย่านะ
ได้
อย่าเลยอย่าเลย
อยากให้ตัวนี้
มันอยากให้ตัวในโอ่งอะ
ลุมมันเลยมันไม่ให้ลุมมันเลยตายลุมมันเลย เนี่ยถ้าให้เขาก็หนีไปเห็นไหมให้ทุกตัวไปดิ
<laughs> มันชอบตัวขาวในโอ่งอะ
ตาสีแดง
อะไรติดอยู่ ตัดหาง ตัวเยอะ ตัดหางมัน
ซีกันแล้วแขกเลย อุ้ยมีจิ้มนะ มันไม่ต้องน้ำจิ้มลูก
ไม่เชื่อเขาอีกนะ
ยามัน
โอ้ย สาธิตนี่เยอะนะเราเนี่ย
เนี่ยตัวนี้ก็มาขอแล้วเนี่ย ให้เขาด้วยไม่ขอเก็บ
เออต้องอาบน้ำแล้วนะสาธิตเนี่ย ดีนะที่อันนี้อันสุดท้ายอ่ะ
ตัวดำๆอย่างนี้ก็ดิ
เดี๋ยวลุกขึ้นก่อนค่ะ
เฮ้ยน้องโยนั่งขี้กระต่ายแล้วนั่นน่ะ
ติดรองเท้ามันอ่ะ
ให้เขาไปสี่ตัวไหนก็ให้ไปลูกตัวใดก็ให้ไป เนี่ยตัวใหญ่ยังไม่ได้กินกับเพื่อนเลยเนี่ย
เดี๋ยวให้ตัวนี้ด้วยให้ตัวใหญ่
มาขอหลายรอบในตัวใหญ่เนี่ย
เนี่ยให้ตัวใหญ่
ให้ไปเลย เออนั่นแหละเอาไปเลยข้ามได้ก็ปล่อยเลยให้ตัวพอเพียงให้ด้วยให้ตัวพอเพียงด้วย ปล่อยเลย
ไปแล้ว
เฮ้ย ไปหมดแล้วก็โย ให้มันก็ไปนั่งแทะสบายใจสิ โหยชอบตัวเล็กวะแท้ นึกถึงตัวเองละสิ โยตัวหลังขอกินแล้วตัวหลังอ่ะ จับเบาๆนะอย่าไปจับมันแรงนะ จ๊ะจ๊ะ ตัวไหนอีกยังไม่ได้กินน่ะ
อยากลงไปด้วยไหม
หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยง มาป้านิ่มถือให้ เอฟเฟกต์เยอะเหลือเกินนะเราเนี่ยมาป้านิ่มถือให้ ขอบคุณครับแล้ว bye bye กระต่ายครับ
ไปโยออกมาได้แล้วค่ะ
bye bye กระต่ายครับ